นี่นะครับ เรามาต้มกบนะครับ ต้มกบตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลยครับ นี่นะครับโอ้โห ไข่เต็มท้องนะครับ ไปใต้มาเมื่อคืนนี้ ได้เขียด ด้วย เขียดขาคำ นะครับ กับอึ่งประมาณสิบกว่าโลนะครับ นี่ต้มกบ ต้มกบย่าใหญ่กบก็ได้ประมาณห้าตัวนะครับ เขียด เขียดขาคำก็ประมาณ โลนะครับ นี่ นี่คืออาหารเช้านะครับอาหารเช้าของปลากกอก ป่นกบนะครับนี่ ปิดไว้ก่อน ให้มันเปื่อยก่อนมันหยาบ นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดู อึ่งอ่าง มานั่งข้างอก นี่ก็นี่ครับได้เยอะนะครับสอบหนึ่ง นี่ นี่ก็คือเขียดนะครับ เขียดน้อยนะครับเขียดน้อยเขียดเล็ก นี่ ก็ได้เยอะนะครับอันนี้ก็คือกบ กบตัวผู้ที่เหลือ นะครับ นี่ นี่ก็คือบ้านปลายกกอกครับ นี่คือห้องครัว แต่ละเช้าก็ทำกับข้าวนะครับ ป่นกบป่นเขียด นะครับ ได้ยัง นี่นะครับอึ่ง อึ่งอ่าง สวัสดีครับ ที่เรามาใต้เมื่อคืนนี้นะครับนี่ก็มี เขียดน้อยนะครับนี่ เขียดน้อยประมาณโลนึงบอก สั่งไป โลนึงผู้ดี กิโลหนึ่งผู้ดี นี่นะครับ แล้วก็ เอากบลงแล้วก็ตามตามแล้วก็ ใส่เครื่องปรุงใส่ ผักใส่น้ำนะครับ นี่อันนี้ก็ เครื่องเคียง พริก พริกป่น
แจ่วพริกขั่วนะคะ
พริกขั่ว นี่ นี่ก็ใส่ผัก โอ้หอมแล้ว หอมแล้วนะครับ มากินข้าวน้ำกันเด้อ เอฟ ซี ส่วนอันนี้ก็เอาให้เอาให้เด็กๆนะครับ ต้มกบ <laughs> ให้เด็กๆ นี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ มากินข้าวน้ำกันเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลงไว้แค่นี้นะครับ